สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับนะครับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับ toomstyle นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่น workout นะครับ 10 minute of hell นะครับนั่นก็คือ 10 10 นาทีนรกนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยจะปนท่าต่างๆนะครับมากมายเป็น compound movement นะครับแล้วก็สลับกับพวกท่าเล่นขานะครับแล้วก็ท่าเล่นท้องนั่นเองนะครับซึ่งจุดประสงค์ของการเล่นนะครับก็คือเราเล่นเนี่ยทุกท่าเนี่ยเป็น 45 วินาทีนั่นเองนะครับแล้วก็พักแค่ 15 วินาทีนะครับอันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะเวลาที่เราเล่นซึ่งเวลาที่เราออกกำลังกายนะคนส่วนใหญ่มักจะเล่นนะครับเป็น rep อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่อันนี้คือเราจะเอา time under tension นะเข้ามาเป็น condition นะครับในการที่จะเล่น workout ในวันนี้นั่นเองนะครับซึ่งท่านะครับเราจะเล่นทั้งหมด 10 ท่าด้วยกันนะครับก็คือ muscle up นะครับ straight bar dip นะครับ ball Russian twist นะครับ shoulder tap against the wall tricep extension hanging knee raise นะครับ farmer walk นะครับ plate side twist couple burpee นะครับแล้วก็ barbell squat ท่าสุดท้ายนั่นเองนะครับซึ่งเราเล่นทุกท่านะ 45 วินาทีนะครับแล้วก็พักแค่ 15 วินาทีนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะใช้เวลานะครับใช้เวลาตามอันนู้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เวลาจับเวลาแล้วก็ทำกันไปพร้อมกันเลยนะครับก็เดี๋ยวดูว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับสำหรับ
นรกเหี้ย
10 นาทีนรกนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่ม ท่าแรกกันเลยนะครับสำหรับ muscle up
ๆเสือบ
45 วินาทีนั่นเองนะครับอันนี้เวลาตอนนี้เป็น บ่าย8นาที4เดี๋ยวเราเริ่มที่ บ่าย 9 นาทีนะครับ
9 นาที
ไม่ช็อกเหรอตูมช็อกเปล่า ให้แล้วครับ เราจะจบที่ 45 วินะครับ58 59 เริ่ม อย่ารีบนะ ต่อด้วย straight bar dip นะ 45 วิ
5 4 5 2 1 let's go.
เมื่อกี้เราทำ muscle up เราโดน straight bar dip มาแล้วนะ แบบนี้คือ เราเล่น straight bar dip ต่อ เวลาทำก็ไม่ต้องรีบนะ keep form เอาฟอร์มเป็นหลักนะครับจำนวนครั้งไม่ต้องรีบ เน้นใช่
มันเหนื่อยมาก
เน้นให้มันทำครบ 45 วิ
โอเค โอ้ เหนื่อยชิบหาย
โอ้ ball Russian twist 5 6
Three, two, one, let's go.
เอาเพิ่ง15วิเองอ่ะ
หายใช่ไหม
ครับทุกคนตอนนี้เราเริ่มช้าแล้ว
5 3 9 45 วิเซ่ โอ้ เจ็ดเป็ด
ต่อไปนะครับ shoulder tap against
โอ้โห
the wall
อันนี้ที่กูกลัวสุด
เอาเรื่องแล้ว ดันส่งมือไว้39แล้ว40 41 43 44โอเค Holy shit
อันนี้ยากจริง
ต่อไปครับ tricep extension 45 วิ Oh my god โอ้ เหนื่อยกว่าที่คิด ต่อ 3เลยแล้ว40 41 42 43 Hanging ดีเลยครับ
โอ้โห
45 วิ
กูตายกูแตก
เอา
กูแตก
เวลาเร็วมาก อย่าลืมนะฟอร์มไม่เหวี่ยงนะครับ ถ้าทำไม่ไหวทำช้า
พอ ต่อไปคือ
ต่อไปคือ Farmer Walk โอเค เรา เริ่มมาพัก กล้ามเนื้อนี่กันแล้ว
กูไม่โอเค กูอยากไปทางนู้นอีก
โอเค ไป เหมือนง่ายนะท่านี้ ไปลองกันได้
ไม่มีอะไรง่ายพูดจริงๆ
<laughs> ไม่มีอะไรง่ายเมื่อเอามาปนกัน เฮ้ยเนี่ยง่ายๆเหมือนไปจ่ายผักอะ เหมือนซื้อข้าวแกงให้แม่อะ โอเค ใกล้แล้ว เราใกล้แล้วทุกคนเพจสาย
ใกล้ตายแล้ว
เพจสายทวิต เพจสายทวิต
พยายาม ให้ lower body เนี่ย ตรงเอาไว้นะพยายามบิดแค่ upper body แล้วเกร็ง ท้องตลอด
เหมือนไม่โดนนะแต่โดน
5 วิ
ต่อไปเชโด โคเฟอร์เบอร์พี่ Holy shit บอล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 อันเดียว บอลอันเดียว เริ่มแล้วครับ โอเคครบ
เออความอึดกูเหี้ยมาก
ท่าสุดท้ายก็คือ barbell squat
10 วิ
ท่านี้เหมือนจะโดนไอ้ตูมแดกครับทุกคน10 minutes of hell นะครับผม
ดูเหงื่อดิ
โคตร
อันนี้ไม่ออก
อันนี้คือเซตเดียวนะ โอ้ ก็ เหนื่อยมากๆโอ้ย พูดจะไม่ทันนะครับ ก็เราสามารถเอา workout แบบเนี้ย ไปผสมได้นะครับคือการเล่นแบบ full body นะครับแล้วก็เล่นแบบ time under tension นั่นเองนะครับก็เลือกเป็น 45 วินะครับจะหินที่สุดยากที่สุดนะครับแต่ถ้าใครที่ beginner สามารถเล่นเป็น 30 วิได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะทำให้เราเหนื่อยเร็ว burn fat ได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้ กล้ามเนื้อ ยังกระชับแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อได้เช่นเดียวกันนะครับก็ ตูมไม่เคยลองเคยลองไหมเซตแบบนี้ ครับผม
ชีเป็นคนที่แบบว่าความอึดเหี้ยมาก ไม่ cardio ไม่วิ่ง ไม่ฮิตไม่ค่อยทำอะไรทั้งนั้น
<laughs> ก็เป็นวิธีที่เขาเรียกว่าเหมือนสละความขี้เกียจอะเหมือนทำให้เราออกจาก comfort zone ได้ดีนะเซตนี้ก็เอาไปลองกันดูนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับให้ช่องตัวเล็กเล่นกล้ามของผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไป follow IG ของผมนะต้น.p แล้วนะครับ ทุกคนก็จะได้ดูภาพการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไป follow toomstyle ด้วยเช่นเดียวกันนะผมจะเด้งออกมาให้นะครับ ก็ถ้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาอีกก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ต้องไปก่อน สวัสดีครับ
บาย